ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานการณ์อย่างนี้นั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ อย่างสถานการณ์ปีที่แล้วก็เราอาจจะมีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะคะแต่มาปีนี้เนี่ยก็สถานการณ์อาจจะดูเข้มข้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความคาดหวังต่อสังคมที่มีต่อการศึกษาต่อกระทรวงศึกษานั้นนะก็ มีมากมายนะคะทำให้ท่านผู้บริหารกระทรวงนะคะตลอดจน บุคลากรทางการศึกษาท่านดิฉันเองก็คิดว่าท่านผู้อำนวยการการศึกษาเขตก็ดีท่านผอ.โรงเรียนทุกคนก็ดีที่อยู่ในกระทรวงศึกษาก็คงมีความกังวลแล้วก็มีความเป็นห่วงบรรยายเช่นกันว่าเราเองเนี่ยจะ ทำการศึกษาภายใต้สถานการณ์ เช่นนี้อย่างไรเรียกสถานการณ์ที่เรียกว่า New Normal นะคะ ซึ่งทางกระทรวงเองท่านเลขาสปท.เองนะคะก็เราก็ได้มีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนไว้ตามที่ได้มีการ สื่อสารไป ห้ารูปแบบเพื่อถึงแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ โควิดก็จริงแต่ว่าการศึกษาเราก็ไม่อยากให้สถานการณ์นี้เนี่ยจะหยุดกระบวนการการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของเราได้เพราะฉะนั้นห้ารูปแบบจึงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์ on hand on demand on site นะคะแต่ในบริบทของทั้งห้ารูปแบบที่เรามีการจัดเตรียมแล้วเนี่ยก็ได้ทราบว่า นอกจากนั้นเราก็ได้มีการเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีการเลื่อนไปวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายโรงเรียนที่มีความพร้อมกระทรวง พยายามจะให้การศึกษา ในภายใต้ความหลากหลายของแต่ละพื้นที่เนี่ย เป็นไปด้วยความที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุด เราจึงได้ให้ พื้นที่ในแต่ละพื้นที่ได้มีโอกาสที่จะพิจารณาหรือสำรวจในพื้นที่ของตัวเองว่าในแต่ละพื้นที่ของท่านเนี่ยมีความปลอดภัยแค่ไหนนะคะมีความเหมาะสมในการที่จะจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบใดหรือมีการเรียนการสอนที่สามารถผสมผสานการเรียนทั้งห้ารูปแบบนี้ภายใต้ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยดิฉันเองก็อยากจะฝากท่านผู้บริหารการศึกษาท่านผอ.เขตนะคะได้ช่วยกัน ทำประเมินนะคะเหมือนกับว่าหลังจากที่ขณะนี้เรามีบางโรงเรียนบางส่วนที่ได้มีการเปิดภาคเรียนไปบ้างแล้วนะคะคงจะได้เห็นแล้วว่าเรามีความ ขาดตกบกพร่องอะไรมีความ อะไรที่เรายังต้องขาดอยู่หรืออะไรที่กระทรวงจะต้องสนับสนุนตลอดจนวันที่สิบสี่มิถุนายนก็จะมีการเปิดภาคเรียนทั่วประเทศนะคะซึ่งการเปิดภาคเรียนนี้อย่างที่พูดค่ะว่าก็คงภายใต้การเรียนห้ารูปแบบนี้ ซึ่งดิฉันเชื่อว่า ภายใต้การเรียนห้ารูปแบบนี้ในการที่เราจะเปิดเต็มเต็มสภาพพื้นที่เนี่ยก็อาจจะต้องมีบ้างนะคะในบางพื้นที่อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกังวลเรื่องของ เการเรียนการสอนนะคะติดปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะเรื่อง infrastructure นะคะเรื่องของเกี่ยวกับระบบการสื่อสารก็ดีหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคาดไว้เพราะเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ทั้งเต็มรูปแบบนะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้สะท้อนกลับมาแล้วก็ทางกระทรวงเองเนี่ยยินดีที่จะ รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้เต็ม ความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรายละเอียดต่างๆไม่ว่าเรื่อง on hand เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันพึงจะเกิดขึ้นที่จะทำให้การศึกษาในรูปแบบต่างๆเนี่ยเป็นไปด้วยความสมบูรณ์มากที่สุดเนี่ยเราเองก็พิจารณาแล้วก็ เรียกว่าจะ ไม่ทอดทิ้งให้ทุกท่านได้ทำงานแต่เพียงลำพังค่ะ ภายใต้ห้ารูปแบบนี้เนี่ย ถ้าลงไปในละเอียดดิฉันเองก็มีความ สังคมแล้วก็พวกเราเองในกระทรวงก็มีความกังวลอยู่ว่าความที่ว่าเป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าจะเคยทำมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็อาจจะดูเหมือนกับ ทำกันแบบเต็มที่มากขึ้นคือเรียกว่าเต็มรูปแบบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังกับสังคมอย่างที่ดิฉันได้บอกก็คือว่าเขาก็อาจจะมองว่าไอ้ห้ารูปแบบเนี่ย ถ้าเราจะชี้วัดจากในเรื่องของคุณภาพเนี่ย มันจะเป็น หน้าตาจะเป็นยังไงเช่นว่าออนไลน์ แบบเรียนออนไลน์แบบที่เรียกว่าเรียนแบบที่ว่าคุณภาพนี่มันจะหน้าตาเป็นแบบไหนฉันเองก็ได้มีโอกาสคุยกับท่าน ดร.อัมพรอยู่เหมือนกันว่าถ้าทางในแต่ละเขตพื้นที่การศึกษาหรือทางผอ.โรงเรียนที่มีความหลากหลายเนี่ยเขาอาจจะมีความ ซึ่งคุณครูหลายๆหลายๆพื้นที่ซึ่งก็มีความสามารถก็อาจจะมีความอาจจะมีการจัดการออนไลน์แต่มีรูปแบบที่ที่น่าสนใจที่อยากจะแชร์และอยากจะเอามาเป็นโมเดลให้กับกระทรวงได้นะคะหรือมีความประสงค์ที่ต้องขอความช่วยเหลือว่าในเรื่องของการที่จะไม่ใช่บุคลากรอาจจะยัง ไม่ไม่พร้อมหรือบางเรื่องเนี่ยคือขอให้ได้แจ้งแล้วก็ประสานมาเลยคือเราอยากเห็นโมเดลเราอยากเห็นรูปแบบที่หลากหลายในแต่ละ ในแต่ละโมเดลไม่ใช่ว่าออนไลน์เนี่ยในพื้นที่ของท่านท่านทำอะไรหรือท่านมีข้อเสนอแนะอะไรที่อยากให้เป็นรูปแบบที่ที่ดีที่จะแชร์ให้กับพื้นที่ของคนอื่นได้อยากให้ท่านส่งมาค่ะส่งมาที่ส่วนกลางของพวกเรา เอ่อ หรือแม้กระทั่งเรื่อง on เอ่อ site เอ่อ on hand ก็ดีนะคะหรือ on demand ก็ดีหรือ on air ก็ดีเนี่ย เอ่อทุกรูปแบบต่างๆเหล่านี้คือมันมีมันมีเราอยากจะพยายามทำรูปแบบให้ให้สามารถที่จะ จับต้องแล้วก็ให้ให้ให้มีความรู้สึกว่าเป็นเป็นการเรียนที่นักเรียนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด ขณะเดียวกันดิฉันเองก็พยายามจะคิดแล้วก็พยายามจะปรึกษาคุยกับท่านผู้บริหารในกระทรวงระดับในกระทรวงของเราเหมือนกันว่า เออในสถานการณ์ห้า ห้ารูปแบบเนี้ยเรามีอยู่แล้ว นอกเหนือจะจะทำยังไงให้จับต้องได้ว่าไอ้ห้ารูปแบบเนี้ยวิธีการที่จะทำให้ เอ่อรู้สึกว่าดูแล้วมีคุณภาพแล้วมีจับต้องได้เนี่ยเป็นแบบไหนในรูปแบบตัวอย่างของแต่ละแต่ละห้าโมในแต่ละห้ารูปแบบแล้วเนี่ย ก็เราจะ คิดและเรียนกันแบบไหนดีคะ ที่ในสถานการณ์แบบนี้ที่ ที่ ที่ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ความรู้ในเชิงของ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ องค์ความรู้แบบ องค์ความรู้และทักษะชีวิต คือเราก็ต้องยอมรับว่ามันเหมือนสถานการณ์มันเปลี่ยนเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนในรูปแบบปกติที่จะต้องสามารถที่จะยัดเยียดในเรื่องขององค์ความรู้ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการเรียนรู้นอกจากจะห้ารูปแบบแล้วเนี่ย ในเนื้อหาหรือวิธีการเข้าถึงเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะชีวิตเนี่ย เรา จะทำกันยังไงกันดีนะคะ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกันในเรื่องของการ ที่กระทรวงเองพยายามที่จะทำในเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะขึ้นนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการที่จริงๆก็ทำไปเยอะแล้ว แล้วก็อาจจะมีการปรับอยู่ ซึ่งจริงๆเราตามตามตามไทม์ไลน์เนี่ยเราจะมีการนำเรื่องฐานสมรรถนะเนี่ยมาใช้ในพฤษภาปีหน้า แต่ภายในสิ้นปีเราพยายามจะให้มีโรงเรียนบางส่วนเนี่ยได้เป็นโรงเรียนนำร่องในการทำ ซึ่งดิฉันคิดว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราสามารถที่ทำให้แต่ละโรงเรียนและแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้าใจในเรื่องของการเรียนหลักสูตรแบบฐานสมรรถนะ ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นก็คือเป็นเรื่องของการเรียน active learning หรือในเรื่องของทักษะชีวิต ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ active learning ก็อาจจะเป็นในเรื่องของทักษะชีวิตดิฉันนึกว่าเออทุกท่านก็คงจะทราบดีไม่ว่าเด็กๆในแต่ละต่างในต่างจังหวัดดิฉันเองก็เป็นเอ่อเป็นผู้แทนราษฎรในพื้นที่ต่างจังหวัดเราก็เห็นว่าเด็กๆเองถ้าในพื้นที่เกษตรก็ได้มีโอกาสช่วยในงานเกษตรให้กับพ่อแม่หรือต่างๆเหล่านี้เอ่อทำยังไงจะให้เราเขาทำอาจจะทำอยู่แล้วแต่ทำยังไงจะให้มาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของกระบวนการต่อยอดของเขาว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เขาทำให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องกับในเรื่องขององค์ความรู้ได้ คือพยายามจะเอาองค์ความรู้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับในเรื่องของทักษะชีวิต ซึ่งซึ่งหรืออาจจะทำเป็นในเรื่องของ project base ก็ได้ คืออาจจะพูดเป็นเหมือนฝรั่งสักนิดนึง แต่จริงๆแล้ว ในบ้านเราเองเนี่ยจริงๆเรามีสิ่งเหล่านี้ในต่างจังหวัดแล้วกันนะคะดิฉันอาจจะเห็นภาพตรงนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยในฐานะที่เป็นเด็กต่างจังหวัด คือในเรื่องของ active learning จริงๆเรามีอยู่ใน พื้นที่ชนบทแล้วก็ในหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเกษตรอยู่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จะคุณครูผู้สอนเนี่ยจะสามารถนำตรงนี้เข้ามาเชื่อมโยงในการสอนยังไง เป็นต้น เช่น ในเรื่องของหรือเป็นในเรื่องของ phenomenon base ก็ดี phenomenon base ก็อาจจะเป็นในเรื่องของปรากฏการณ์ว่าสถานการณ์เช่นโควิดขนาดนี้ คุณครูสามารถที่จะเอาเรื่องโควิดเนี่ยอาจจะมาให้นักเรียนได้คิดกันว่านักเรียนเนี่ยอาจจะให้เขาเขียนเป็นเรียงความก็ได้ หรือเล่าเรื่องก็ได้ว่า เป็นงานที่จะต้องส่งก็ได้ว่าเขาชีวิตของเขาเปลี่ยนไปยังไง เขาเช่นว่าต่อไปนี้เขาอาจจะต้องเอ่อจากสมัยก่อนไม่เคยต้องใส่แมสวันนี้ทำไมเขาต้องใส่แมสมันป้องกันอะไรเชื้อโรคโควิดมันคืออะไรทำไมคนทั้งโลกถึงต้องกลัวโควิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำยังไงดีคะที่จะทำให้สถานการณ์วันนี้เนี่ย นี่คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะว่าจะเป็นประโยชน์ในการเชื่อมโยงในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับเด็กเด็กสามารถเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ได้จากสถานการณ์โควิดจากการป้องกันว่าทำไมเราต้องใช้เจลล้างมือ หรือเอ่อ สถานการณ์ที่คนทั้งโลกต้องใส่แมสกันเนี่ยเพราะอะไรโลกเปลี่ยนไปยังไง social distancing เด็กเรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้สามารถไปเชื่อมโยงกับ วิชาหลักได้ไม่ว่าจะเป็นวิชาสุขศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันมันสามารถเชื่อมโยงได้จริงๆเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องเป็น รูปแบบค่อนข้างจะมีความกว้างนะคะแล้วก็ยืดหยุ่นในการเรียนค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ดิฉันเองคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถทำได้ในช่วงเวลาแบบนี้หรือในช่วงของเรื่องในเรื่องของทักษะชีวิตก็ดีอาจจะที่ท่านอำพรก็เคยพูดเรื่องของการออมก็ดีว่าอาจจะเป็น project base ก็ได้ว่าเด็กอาจจะมี การออมแบบไหนที่บ้านของเขามีการออมแบบไหนให้เขาลอง ได้มีการแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเขียนตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็คุณครูเองก็จะสอดแทรก การเรียนเรื่องการออมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์บวกลบพื้นฐานแบบง่ายๆก็ดีในเรื่องวินัยในการ ทำเรื่องของ การใช้เงินเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือดิฉันคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็นมันเหมือนกับว่าช่วงเวลาแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราต้องช่วยกันคิดว่าเราจะทำรูปแบบเนี่ย ให้ เกิดการเรียนรู้อย่างไร ที่อาจจะไม่ได้ในเชิงในสถานการณ์ปกติที่เราอาจจะเน้นในเรื่องขององค์ความรู้ที่ เอ่อเป็นรูปแบบที่เราสามารถสื่อสารกันได้โดยตรงนะคะสถานการณ์เช่นนี้อยากให้กลับไปคิดแล้วก็ถ้าเกิด มีประเด็นอะไรที่อยากจะทำแล้วก็ท่านมีไอเดียอยากจะทำแล้วก็อาจจะไม่เคลียร์ในเรื่องของของของคอนเซปต์ของแนวคิดเนี่ยก็ ทางกระทรวงเองก็ยินดีที่จะช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ช่วยกัน พัฒนาร่วมกันต่อไปได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็จะคงจะเป็นเรื่องของวัคซีนนะคะวัคซีนก็เป็นเรื่องที่ดิฉันคิดว่าผู้บริหาร กระทรวงก็ดีหมายถึงว่าคุณคุณครูนะคะทุกคนในประเทศไทยหรือคนไทยทุกคนก็คงจะมีความคิดเดียวกันเพราะว่าคุณครูนี่ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญแล้วก็มีความใกล้ชิดกับนักเรียนขอเรียนว่ากระทรวงเองที่ผ่านมานะคะท่านผู้บริหารระดับสูงเองดิฉันเองเนี่ยได้มีการพูดคุยกันตลอดแล้วเราได้ เรียนท่านนายกและท่านเองได้ให้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนครูเนี่ยเป็น priority แรกๆตั้งแต่ก่อนที่เราจะมี ตั้งใจว่าจะเปิดเรียนกันวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมด้วยซ้ำนะคะ เราเราท่านท่านท่านนายกเองได้รับประเด็นตรงนี้เป็นภัยว่าว่าจะให้คุณครูเนี่ยเป็น priority แรกๆแต่เรามีการเลื่อนกันมาเนื่องจากว่าปริมาณของวัคซีนที่อาจจะ คลาดเคลื่อนตามกำหนดนะคะทำให้เราเองได้มีการคลาดเคลื่อนไปซึ่งตรงนี้เนี่ย ในเมื่อสถานการณ์เกิดเช่นนี้แล้วเรากระทรวงเองก็ต้องพยายามปรับตารางนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้ทำอย่างไรที่จะ move on ก็คือเดินหน้าต่อไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทอดทิ้งเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็ขณะนี้ก็ได้มีการในในพื้นที่ที่สีเข้มพื้นที่สีเข้มเนี่ยเราได้เมื่อวานนี้ก็ได้มีการฉีด ไปกว่าหลายพันคนซึ่งก็มีเป้าหมายเป็นหลัก สามหมื่นกว่าคนนะคะในพื้นที่ที่ในเบื้องต้นแล้วก็ทยอยที่จะค่อยๆฉีดไปเรื่อยๆในในพื้นที่ต่างจังหวัดนี้ท่านปลัดเองก็ได้กำชับไปทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกพื้นที่แล้วนะคะว่าก็ขอฝากทางบุคลากรทางการศึกษาด้วยเช่นเดียวกันที่จะให้ ได้รับวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ภายใต้วัคซีนที่มีจำนวนจำกัดนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของ นโยบาย ส่วนหนึ่งควิกวินส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของความความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะความปลอดภัยในสถานศึกษานี่ก็เป็นเรื่องที่ เราพูดกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไม่ไม่เออดิฉันพูดเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ได้หมายเออเป็นความปลอดภัยทั้งสองทางไม่ว่าจะเป็นครูและนักเรียน นะคะแล้วก็ ขณะนี้ จริงๆเรามีเรามีเรื่องเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อบูลลี่เองเรื่องของเด็กนะคะการความรุนแรงของเด็กความรุนแรงระหว่างครูกับเด็กหรือระหว่างรุนแรงที่ครูเองก็อาจจะมีความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการเอ่อการใช้ชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้มีมาโดยตลอดแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็คงจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของสถานการณ์โควิด ก่อนเป็นอันดับแรกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เราก็คงต้องทำตามมาตรการของสบค ซึ่ง ก็ยังมีมาตรการอย่างเคร่งครัดต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะโรงเรียนที่จะต้องเปิดออนไซต์เนี่ยก็คงต้องขอฝากท่านผอเขตพื้นที่การศึกษานะคะได้กำชับกับทางคุณครูว่า ในเรื่องของมาตรการต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้เป็นประเด็นที่ต้องมีความเข้มข้นเพราะว่า สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะเพราะก็เป็นเรื่องที่สังคมเองก็มีความกังวล ต่างๆเหล่านี้ในรายละเอียดเรื่องของความปลอดภัยศึกษาเนี่ยก็คงจะได้มีการต่อยอดอีกในรายละเอียดจะมีอีกเยอะนะคะแต่ในวันนี้ดิฉันเองคงจะเน้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมต่างๆในเรื่องของการที่เราจะต้องมีการเรียนการสอนในสถานการณ์แบบ New Normal เช่นนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คงจะเป็นประเด็นในเรื่องของ เอ่อ ในการลดภาระผู้ปกครองนะคะเรื่องนี้ก็ได้คุยกับท่าน ท่านเลขาอำพรไปนะคะในสถานการณ์เช่นนี้เราจะมีมาตรการยังไงที่จะช่วยในเรื่องของ ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง คือสถานการณ์เช่นนี้กระทรวงเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ รู้ว่าภาระ ในเรื่องของเศรษฐกิจเองในเรื่องของรายได้ที่จะเข้ามาในครอบครัวเนี่ยลดลงแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นกระทรวงเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว ซึ่งท่านอัมพรก็คงจะเดี๋ยวได้มาพูดคุยอีกทีหนึ่งในเรื่องของทางโรงเรียนว่าเราจะมี มาตรการอย่างไรหรือวิธีการอย่างไรที่จะช่วยสามารถที่จะทำในเรื่องของลดภาระตรงนี้ได้บ้างนะคะ เอ่อ อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ดิฉันเองก็คงจะมองว่า เอ่อโควิดเนี่ยคงจะไม่ได้อยู่กับเราแค่เดือนสองเดือนนี้แน่นอน ก็โควิดก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เรา เอ่อคิดว่าอาจจะต้องสิ้นปีหรืออาจจะต้องอาจจะเห็นเจือจางลงไปบ้างในปีต้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ย ได้เตรียมความพร้อมว่าการเรียนรูปแบบต่างๆเหล่านี้คือก็ต้องให้ ให้ให้มีความ เข้มแข็งแล้วก็ให้ ให้รู้สึกว่าอย่างที่ฉันพูดค่ะโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกระบวนการที่ทำให้เราต้องปรับตัวเร็วขึ้นเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเรียนดิจิทัลก็ดีการเรียนโลกคือเปลี่ยนเร็วมากแต่โควิดทำให้เราเปลี่ยนแบบแบบแบบบังคับให้เราต้องเปลี่ยนกันกระทันหันแล้วก็เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแบบนี้ดิฉันดิฉันเข้าใจถึง ผู้ผู้ทำงานอยู่ใน ด่านหน้าคุณครูตลอดจนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษาเนี่ยผู้ที่ทำงานด่านหน้าต้องเผชิญกับความท้าทายแล้วก็ความยากลำบากในหลายๆเรื่องในอุปสรรคต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะก็ก็ให้กำลังใจแล้วก็อย่างที่พูดนะคะว่าอะไรที่ทางเรา support ได้เนี่ยก็ก็พยายามเต็มที่ที่จะทำในส่วนนั้นอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ก็เป็นห่วงก็คือในเรื่องของ เอ่อกระทรวงศึกษาเนี่ยเป็นกระทรวงที่มีความเปราะบางแล้วก็อ่อนไหว ใน ในในกับความรู้สึกของผู้ปกครองและในสังคม เราจะเห็นมีข่าวตลอดเวลานะคะใน ในในโลกโซเชียลก็ดีโดยเฉพาะยิ่งสถานการณ์โซเชียลเดี๋ยวนี้ข่าวทุกอย่างจะเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำงานภายใต้ความ ยืดหยุ่น และระมัดระวังแต่ก็ไม่มากจนเกินทำให้เราเนี่ยติดกับปัญหาในการที่จะทำงานที่ดีๆได้นะคะอย่างเช่นเราอยากจะเห็นขออนุญาตที่จะต้องเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ การยืนเคารพธงชาติหน้าทีวีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการถ่ายรูปกับเด็กเรียนทีวีเด็กต้องเรียนหน้าทีวีเท่านั้นแล้วถ่ายรูปมาให้ดูในในกรณีที่เรียน ดี แอล ที วี ต่างๆเหล่านี้เออเราไม่ได้ ตำหนิกันนะคะว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่ว่าสถานการณ์หลังเนี้ยมันกำลังบอกกับเราว่า เออมันเปลี่ยนไปละคือ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปโจทย์มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำยังไงในสถานการณ์ที่ New Normal แบบนี้เนี่ยที่ต้องยืดหยุ่นแล้วก็ คือเอาเป้าหมายเป็นหลักแต่วิธีการหรือรูปแบบเนี่ยบางอย่างเนี่ยถ้าจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบ ให้มันมีความ สำ อะไร ให้ดีไงเดี๋ยว ให้ยืด ให้ยืดหยุ่นเนาะ ให้เป็นธรรมชาติ ให้อาจจะรูปแบบต่างๆที่ดูจะตรึงและเข้มงวดเกินไป ก็ ซึ่งถ้ามันไม่ได้ มันไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักเนี่ย ก็อยากจะให้เราได้ เอ่อ อยากจะให้ทุกท่านได้ ได้ ได้เข้าใจ แล้วก็ให้ผู้เรียน แล้วก็ผู้ปกครองได้ นอกจากจะมีกระบวนการเรียนรู้แล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้มีความเครียด แล้วก็มีความตึงในรูปแบบจนเกินไปนะคะ ก็ขอให้ อ่า ได้ ได้ ได้ดู แล้วก็พิจารณา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของ การยูนิฟอร์มก็ดี ในเรื่องของชุดนักเรียน ความจำเป็นต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็อยากจะให้พิจารณาไปตาม เอ่อ ในสภาพพื้นที่ของแต่ละท่านด้วยว่า เอ่อ ในกรณีที่สมมติไม่ได้เรียนออนไลน์เนี่ย มีความจำเป็นไหมที่เด็กอาจจะต้องไม่ จะต้องใส่ยูนิฟอร์มหรือไม่ต่างๆเหล่านี้ ก็อยากจะให้ช่วยกันมีการให้พิจารณา แล้วก็หรือในสภาพพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ที่อาจจะต้องไม่เรียน onsite ในสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกัน ในสภาพพื้นที่ของรายได้ต่อหัวก็ต่างกันอย่างเงี้ย เอ่อ ทางท่านผู้อำนวยการเขตศึกษาอาจจะต้องช่วย เอ่อ คิดแล้วก็ช่วยวิเคราะห์นะคะว่า เราจะ ทำอย่างไรให้ ให้นอกจากจะให้เยาวชนของเรานอกจากจะได้การศึกษาได้ความรู้ในแบบฉบับของ New Normal แล้วเนี่ย ก็ทำให้ผู้ปกครองได้เกิดการผ่อนคลาย แล้วก็เด็กได้ผ่อนคลาย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จากการเรียนรูปแบบใดก็ตามสำคัญที่สุดคือเด็กต้องมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กไม่มีความสุขแล้ว ผู้เรียนไม่มีความสุขแล้วนี่ฉันเชื่อว่ากระบวนการทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ของการเรียนรู้ได้นะคะ ก็คงฝาก ท่านผู้ ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่าน ผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ ให้ให้กำลังใจทุกท่านจริงๆค่ะ แล้วก็ได้บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลักดันอะไรทุกอย่างก็ดีในเรื่องของนโยบายที่กระทรวงจะผลักดันไปเนี่ย ต้องเรียนเลยว่าทุกท่านนั้นถือว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่จะทำให้ เราสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ไปนำไปสู่ผู้เรียนได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุดนะคะ เพราะว่านักเรียนก็ถือว่าเป็นผู้เรียนก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาติ ก็ถ้าเราขาดความร่วมมือและร่วมแรงร่วมใจกัน โดยเฉพาะสถานการณ์เช่นนี้เราก็คงจะก้าวข้ามไปไม่ได้นะคะ ก็คง ให้กำลังใจค่ะ แล้วก็ กระทรวงเองยินดีขอเน้นย้ำว่าเราจะพยายาม ช่วยเหลือทุกทางเท่าที่จะทำได้ในดิฉันเอง จะมีคงจะมีโอกาสแน่นอนที่จะได้ลงไปพบปะในบางพื้นที่กับท่านนะคะ อาจจะ ไม่ได้ทุกทุกไม่ได้ครบทุกพื้นที่ แต่ว่าจะตั้งใจที่จะไปตรวจเยี่ยม แล้วก็ไปพบในพื้นในในสภาพพื้นที่อีกทีหนึ่งในกรณีที่ท่านเองอาจจะ อยากจะได้เห็น อยากจะให้ทางกระทรวงได้เห็นภาพนั้นหรือต่างๆนานานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้าร่วมการประชุม ผู้อำนวยการ ที่ได้เข้าร่วมการประชุมอำนวยการในเขตสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะคะ โดยเฉพาะการประชุมทางไกลในวันนี้นะคะ แล้วก็ ก็ขอให้การประชุม เกิดประสิทธิภาพนะคะแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในที่เรากำลังจะต้องเผชิญกันต่อไปนะคะแล้วก็คง ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณท่านผู้บริหารการศึกษาทุกท่านท่านเลขาท่านรองเลขาแล้วก็ ทุกคนนะคะซึ่งก็ได้ ตั้งใจ ประสานงานแล้วก็พยายามทำงานกันให้ ให้เกิด การขับเคลื่อนให้ดีที่สุดนะคะฉันเองขออนุญาตว่าถ้าเกิดท่านใดที่ อยากมีแนวคิดที่ จะเป็นประโยชน์นะคะในการเรียนการสอนก็ดีหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งท่านอาจจะส่งตรงไปยังทางกระทรวงได้อยู่แล้วอีกช่องทางหนึ่งท่านท่านสามารถส่งมาได้ที่เอ่อ อีเมลของเสมาหนึ่งนะคะ S E M A หนึ่ง M O E G O T H at gmail dot com นะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจจะฉันเองอาจจะได้มีโอกาสได้อ่านแล้วก็ได้รับฟังอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะได้ ช่วยกันนะคะในการที่จะทำอาจจะไม่ได้ทำจากได้ทุกเรื่องแต่จะพยายามนำแนวคิดต่างๆที่ท่านได้แนะนำมาเป็นประโยชน์ในการที่จะช่วย ทำให้การเรียนการสอนในสถานการณ์เช่นนี้ไปได้แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียนนะคะ